ความรักก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน รักคือการให้ ให้งากงาก <laughs> หากวันนี้เธอจะไปฉันไม่เคยว่า แต่ให้เธอจงจำไว้ว่ามองกลับมาเมื่อไหร่เธอยังจะมีฉันอยู่ตรงนี้ โอ๊ยกินเบียร์ก่อน
โอ้ย เอาลี่ล่าขักเว้ย โอ้ลี่ล่าดีขนาด กินนั่นกินนี่แล้วก็กินเบียร์ สาววันหนึ่งไทยไว้จนว่า memory card เต็มเพราะยัง <laughs> เบิร์ดละที เอาเดี๋ยวไปเติมให้เดี๋ยวไปเติมให้
ใช้แอปด้วยนะคะ
ฮะ
ฟิลเตอร์เนาะ
ใส่ฟิลเตอร์อยู่ครับ
ฟิลเตอร์ด้วยนะคะแอปด้วยเนาะ บีบได้เลยบีบหน้าบีบแขนบีบแอลเนาะ หน้าเนียนหน้าอะไรก็ไปผิวอมชมพูโอเคครับ เอามาล่ะมา
ฮะ เอาแค่เลยเหรอ
เอาแต่เอาแต่เอาแต่
เออเออโอเค
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยาง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังเพราะความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บนดิน น้ำตาก็ล้นฝนก็ลิน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยหลอกเฮา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเห็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าบอกว่าบ่ สู้ แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนคู่ ไปโลดเด้อลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างคู่ กับคนที่เสียงทาง มาส่งเจ้าไสำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยาง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยังระหว่างทาง อายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน ที่อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา น้องยา ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ว้าว มา มาส่งจะไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทาง อายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน ที่อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่